สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ ช่องไทเลยจำหน่ายบอนสีเป็นกระถางไซส์4นิ้วทุกชนิดทุกสายพันธุ์ราคากระถางละ50 บาททุกชนิดทุกสายพันธุ์นะคะค่าจัดส่ง 70 บาท เราใช้บริการขนส่งเอกชน KEX ส่งได้ทุกวันนะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทาง ช่องไทเลยจำหน่ายบอนสีแบบล้างรากด้วยนะคะ5ต้นร้อยล้างรากล้างดินออกเลยนะคะ5ต้นร้อยแต่ขอยอดขั้นต่ำ100 บาทนะคะสำหรับล้างรากค่าจัดส่ง 70 บาทเช่นเคยนะคะ แต่ถ้าท่านรับ ยอด 200 บาท ช่องไทเลยก็ให้ 15 ต้นประมาณว่า แถม15แถม 5 ต้นนะคะ15 ต้นก็ นะคะ เป็นจำนวนบอนสีคละกันได้นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมา ทักแชททักไลน์นะคะไลน์มาโทรมานะคะ เดี๋ยวช่องไทเลยติดต่อกลับถ้าไม่ได้รับ ในขณะนั้นนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง เอาตู้นี้ก่อนแล้วกันเนาะ โจโฉยังคงมีนะคะ โจโฉยังคงมี พอดีฝนตกติดต่อกัน3วันน่ะ ตั้งต้นเลยนะคะ จากที่เอ็นเอ็นเอียงๆนะคะ ตั้งต้นเลยนะคะ เพราะบางทีอากาศร้อนอบอ้าวมากเกินไปเขาก็จะล้มเอียงๆเนาะเพราะว่าเขาต้นโตแล้วเนี่ยเขาจะกัดทยอยกัดไปเรื่อยๆ กัดช้านะคะ แต่ใบเขาจะใหญ่มากนะคะ ใบหน้ากว้างๆออกนี้เลยโจโฉนะคะ พลายเพชร พลายเพชรก็ขุนช้างขุนแผนเนาะ พลายเพชรนะคะ ก็จะมี หนุมานอาสานะคะ เรื่องรามเกียรติ์เนาะหนุมานมีหลายตัวมาก ช่วงที่เลยก็สะสมหลายตัวเช่นกันแต่ ก็ยังไม่ทันทำจำนวนค่อยๆทำไป เพราะว่าตู้เรามันมีน้อยนะคะ พื้นที่มีจำกัด ก็ไม่อยากขยายเพิ่มไม่อยากสร้างตู้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฉพาะบอนสีก็อยู่3ที่แล้วนะคะ แม่พันธุ์นะคะ ค่อยๆทำไป เราชอบด้วยเนาะสะสมไว้ดูนะคะ ตอนแก่ตอนเฒ่าไปเนาะนะคะ อันนี้ ท้าวจันทชนนะคะบอนป้ายแต่ไม่ป้ายนะคะ หนุมาน เชิญธงนะคะ ปางนาคปลก ปางพระวันเสาร์นะคะ มีมัคควานหลังสันแผลงนะคะ แผงคือป้ายเขียว ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่อ่ะ ป้ายไม่เขียวเท่าไหร่ พิกุลทองนะคะ ดอกพิกุลร่วงออกจากป่าขุนศรีคชคง นะคะ รัตนศิลป์บอนป้ายแบบนี้ป้ายบ้างไม่ป้ายบ้างนะคะ นกน้อยนำโชคน่าจะจำหน่ายได้2กระถางนะคะ เพราะว่าต้นพอจำหน่ายได้มี2กระถางไก่ราชาวดีนี่มีเยอะเลยนะคะ10ต้นร้อยให้ไปเลย เฉพาะไก่ราชาวดีนะคะ นางวาลีนี่ก็ต้นสูงใหญ่มากแล้วนะคะ ใครชอบสไตล์เนี้ย พอโตๆมาเขาจะสไตล์เนี้ยนะคะ คือเขาแก่แล้วเขาจะกัดแบบเนี้ย ใครชอบแบบเนี้ย จัดไปนะคะ นางวาลีเรื่องพระอภัยมณีเนาะ ม้ากันทกะ ม้าเจ้าชายสิทธัตถะพระพุทธเจ้าเนาะ มีบ่อเงิน บ่อเงินในช่องไทยเลยชอบ บอนสีขาวเขียว เป็นคนชอบสีเขียวขาวนะคะ พระพิราบครูยักษ์นะคะ พระพิราบนะคะ เป็น ประมาณว่า เป็นภาคหนึ่งของพระอิศวรเนี่ยนะคะ มีเยอะมากประวัติเยอะนะคะ ทั้งยักษ์ทั้งลิงเนี่ย อันนี้ พริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือแล้วมีท้าวสหัสเดชะนะคะ อันนี้ก็เรื่องรามเกียรติ์ มีพลังมากเลยสาวท้าวสหัสเดชะสหัสไปว่า1,000เนาะ พันหน้า2,000กรน่ะนะคะคิดดูนะอัศจรรย์ใจมาก อันนี้กวนอิมนะคะ อันนี้ ท้าวรำไพ จระเข้นะคะ เรื่องไกลทองเนาะ จูกัดเหลียง จูกัดเหลียงก็เริ่มโตแล้วนะคะล้างรากได้แล้วนะคะ จูกัดเหลียงกับโจโฉอยู่เรื่องเดียวกันน่ะกับสามก๊กนะคะ ก็จะมี นี่บอนกาบต้นนี้โตไวนะคะ ราศีพฤษภสองกาบแล้ว สวยงามนะคะ บอนกาบตั้งกาบสวยด้วยนะคะ มีแข้ง เนี่ยสวยมากนะคะ น่าจะล้างรากได้แล้วนะ ตัวโตกว่าเท้าลำไพนะคะ เนี่ยเพิ่งผ่าได้ไม่ถึงเดือนเนี่ยเห็นไหมเท้าลำไพยุบไปขึ้นมาบนป้ายอ่ะเนี่ย ถ้าใครสนใจราศีพฤษภนะคะ เดือนพฤษภาคมเนาะ จริงๆราศีมันก็ไม่มันเป็นคล่อมเดือนนะเนาะ แต่ช่องที่เลยก็เอาพฤษภก็พฤษภาละกันอย่างเงี้ยนะคะ ราศีเนี่ยเขาตั้งคล่อมเดือนกันนะคะ อันนี้งามวงวาน งามวงวานสองกระถางโอ้โตสวยแล้วนะคะ ใบใหญ่ ถ้าอยู่นอกตู้ใบใหญ่มากเลี้ยงตัวโตฮกหลงมี2-3กระถางทศกัณฐ์ก็2-3กระถางนะคะ นายมั่นปืนยาวมีกระถางหนึ่ง ชาละวันเรื่องไกรทองนะคะจระเข้ เป็นหลานของเท้าลำไพนั่นแหละนะคะ มี2-3ต้นพลายจันทร์พลายจันทร์เป็นพ่อพลายแก้วพลายแก้วเป็นพ่อพลายงาม พลายงามหรือพระไวย นะคะ ส่วนพลายเพชรก็ลูกพระไวยหรือลูกพลายงาม <laughs> จำให้ได้นะคะจำให้ได้ สนุกดีนะคะ ช่องไทยเลยชอบวรรณคดีสนุกดีนะคะ เพชรบ้านปทุมแผง เขาป้ายแต่เขาไม่ป้ายแผงเขียวแผงชมพูไปนะคะ อันนี้ก็แผงเหมือนกันผ่าบอลป้ายไม่เคยได้ป้ายนะคะ เทเวศนฤมิตตับสะพานเนาะสะพานสมัยรัชกาลที่5เขาชื่อคล้องจองกันมากนะคะ เทวกรรมลังรักอินทละอะไรนะเทวกรรมลังรักมัคควานลังสรรค์ พวกเนี้ยนะคะ ตับจังหวัดนะคะเห็นอย่างเงี้ย แก่ตัวมากัดขาวพื้นนะคะสุราษฎร์ธานี ก็สวยสไตล์เขานั่นแหละใครอยากสะสมเป็นจังหวัดนะเนาะ นะคะ อันนี้ก็อีกจังหวัดหนึ่งแต่ต้นนี้การันตีไม่รู้ว่าไม้จอมอุ้ยตายละ น่าจะเป็นไม้แยกหน่อหรืออะไรอ่ะถึงว่าทำไมใบเขาโต ทำไมใบเขาโตเกินบ้านเกินเมืองเนี่ยช่องไทยเลยน่ะมักจะจำไม่ได้ว่าเป็นไม้แยกหน่อไม้จอไม้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นแยกหน่อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มีดอกอ่ะ นะคะมีดอก เพิ่งแยกไปเมื่อกี้นี่เองนะเพชรบูรณ์เพื่อนของเขาก็ยังไม่ออกมาจาก กล่องด้วยซ้ำนะคะขุนสุภาเริ่มกัดกระดูกมาแล้วนะคะขุนสุภา ประจวบคีรีขันธ์นะคะองคตถือสารองคตนี่ก็ลูกของพาลีกับ นางมนโทนะคะ อันนี้ก็ดาว เพียงดินนะคะดาวเพียงดิน มี2-3กระถาง อาทิตย์อุทัย อยากให้รับจังเนี่ยสวยมากนะคะเขามี2กระถางแต่อันนี้ก็เล็กลงมา1นะคะ บอลชนิดใหม่ช่องไทยเลยกำลังเอา มา เขาเรียกว่า เพิ่งเอาออกจากกล่องมากำลังปฐมพยาบาลดูแลอยู่นะคะ อันนี้นางใหม่ เห็นไหม อยู่กระถางนานก็ใบไหม้ไปนะคะ จะมี โอ้ยเหลือผ้าใบอยู่กระถางเล็กๆเนี่ย ผ้าใบลูกพลายแก้วนะคะ ไก่อมรินนี่ก็เหมือนกันถ้าใครรับก็10ต้นร้อยไปเลยนะคะ10ต้นร้อยไปเลย แล้วก็ ผู้หญิงทอฝันกำลังโตเนี่ยบอนป้ายสวยงามนะคะ ชายชนป้ายบ้างไม่ป้ายบ้าง นะคะ ถ้าท่านสนใจก็รับมาเริ่มมี3ใบแล้วเดี๋ยวเลือกต้นโตๆให้แต่ก็ไม่มั่นใจ มันบางอันป้ายบางอันไม่ป้ายแล้วเนาะ พักไว้ก่อนก็ได้ฝากเลี้ยงนะคะ อันนี้ อะไรนะ เจ้ากรุงอังวะอันนี้ก็บอลกาบแข้งสวยมากนะคะ เนี่ย กาบไม่หลุดเลย เจ้ากรุงอังวะก็อยู่แถวพม่านะเป็นเจ้ากรุงสมัยโบราณนั่นแหละนะคะ อันนี้ก็ ขุนสามชนก็อยู่ทางพม่านั่นแหละนะคะ นางสุชาดาแต่พุทธประวัติ นะคะ นางสุชาดาผู้ถวายข้าวมัทุปายาตให้แก่พระพุทธเจ้าหลังจากตรัสรู้นะคะ บันดาลทรัพย์ขายเลยดีกว่า2 ใบแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าช่องที่เลยผ่าใหญ่ไหมทำไมมันโตไวจังหรือว่าเป็นเพราะสายพันธุ์เขาเพราะเพิ่งผ่าครั้งแรกนะคะ อันนี้1 ใบ 1 หลอด อันนี้1 ใบ 1 หลอดแต่โตมาก อันนี้2 ใบ 2 ใบ นะคะ ก็ทักมานะคะ หริภุญชัย อันนี้หลายใบนะคะกำลังโตนะคะหริภุญชัยอยู่จังหวัดลำพูนเนาะ อันนี้พญาครุฑ พญาครุฑอันนี้ต้นน่าจะต้นใหญ่ ต้นใหญ่มีประมาณ2 ต้นนะคะ ต้นเล็กต้นน้อย ไก่แก้วตาเสือ ไก่แก้วตาเสือนะคะ นางเสือดาวนี่ก็เช่นกันนะคะ10 ต้นร้อยไปเลย ต้นไหน10 ต้นร้อยก็คละกันได้นะคะ เอาอย่างละ5 ต้นก็ได้เนาะ อันนี้ หงเหินนะคะ อันนี้ราหูล้อมเพชร มีใบเดียวรอให้โตก่อนก็ได้ราหูล้อมเพชรนะคะ เกอิชา เกอิชา เกอิชานี่มีหัวนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอ้ลืมตัวหนึ่ง เขาอยู่โดดเดี่ยว กระถางนี้เริ่มสวยนะคะ ราชินีเงินแสน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ